สวัสดีค่ะน้องๆ มาพบกับพี่ดาด้ากับน้องโบโบอีกแล้วนะคะ ว้าว น้องโบโบ โอ้โห ตัวสูงขึ้นนะเนี่ย อ๋อ วันเกิดน้องโบโบนี่เอง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ้าว ปวดฉี่ ปวดฉี่กระทันหันหรอน้องโบโบ อุ๊ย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 ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ ปวดฉี่ โอเค ไปฉี่ได้เลย น้องโบโบ ไปสิ เร็ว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  โอ้ สบายจังเลย สบายจังเลย เฮ้ย สบาย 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 โอ้โห ทำไมตัวสกปรกขนาดนี้ นี่แน่ แกล้งซะเลย ไปอาบน้ำเลยน้องโบโบ ตัวสกปรกมาก ถูสบู่ด้วย โอ้โห แมลงวันตอมเต็มเลย ถูสบู่สีอะไรดี สีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน ถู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  นี่แน่ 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 สกปรกมาก นี่แน่ นี่แน่ ถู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  โอเค อาบน้ำ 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 สดชื่น สบายไหมน้องโบโบ โอ้โห สบาย อาบน้ำเสร็จแล้ว ท่าทางจะหิวนะเนี่ย โอเค โห อยากกินขนมหวาน กินอะไรดี แน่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  เสียงดังอีก กินอะไรดีนะ มีอะไรกินบ้างเนี่ย แครอท แครอท โอ้โห มีอะไรกินบ้าง ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 ไม่น่ากิน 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 ไม่เอา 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 กินอะไรดี หิว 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 กินสายไหมแล้วกัน จะอิ่มท้องไหมเนี่ย ลองดูสิน้องโบโบ โอ้ กินพริกเข้าไปแล้ว ว้าย เผ็ด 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 เอ้า กินอะไรแก้เผ็ดดีทีนี้ กีวี ยำ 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 แครอท ยำ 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 หายเผ็ดหรือยัง อ้าว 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 ได้ตั๋วเครื่องบิน ได้ตั๋วเครื่องบิน ไปขึ้นเครื่องบินกันดีกว่าน้องๆ ขึ้นเครื่องบินสิพี่โบโบ เร็วๆ Let's go ไปกันเลย โอ้โห ได้สมบัติ เก็บเลยพี่โบโบ้ ว้าว ได้สมบัติ เปิดดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดเลย โอ้โห ได้ผลไม้เยอะแยะเลย โอ้โห ได้ของเล่น ว้าว ได้เหรียญทองไว้ซื้ออาหาร อ๋อ อยากเล่นเกมเหรอ น้องโบโบ้ เล่นอะไรดีล่ะ อ๋อ ผ่อนคลายก่อนนิดนึง มีเสียงเพลงเบาๆ ตึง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  ตึงตึงตึง นี่แน่ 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 เล่นอะไรดีนะ มีของเล่นอะไรเนี่ย อ๋อ กระโดด ดึง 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 ระวังนะ น้องโบโบ้ เล่นแบบนี้ต้องระวังด้วยนะ ระวัง ระวัง เอากระโดดใหญ่เลย เอาตีลังกาอีก เอาตีลังกา โอ้โห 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 กระโดดหายไปเลย น้องโบโบ้ระวังด้วยนะ ระวัง ระวังนะ ระวัง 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 โอ้โห สนุกใหญ่เลยทีนี้ โอ้โห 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 น้องๆ คะ เวลาเล่นของเล่นแบบนี้น้องๆ ระวังกันด้วยนะคะ ควรจะมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะน้องๆ โอ้โห โอ้โห น้องโบโบ้กระโดดหายไปเลย ระวังนะจ๊ะ น้องโบโบ้ระวัง โอ้โห กระโดดสูงเกินไปแล้ว ระวังด้วย ระวัง ระวัง นั่น ว่าแล้ว พาพี่โบโบ้ไปหาหมอก่อนนะคะน้องๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย